สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ HG Godzilla หรือว่ากาชาปอง Godzilla ชุดที่ เจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเซตนี้รายละเอียดของแต่ละตัวเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับ ตัวแรกก็คือ Godzilla ปี สองพัน นะครับ แต่ว่าในใบปิดเนี่ยมันเขียนเป็น สองพันหนึ่ง นะครับ เออ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร เพราะว่าบาง Godzilla บางตอนเนี่ย เวลามันฉายเนี่ย มันไม่ใช่ของปีนั้นหรอกครับ เออ เช่นไอตัวชุดที่แล้วเนี่ย ไอหนึ่งเก้าเก้าเก้านั้นน่ะ มันก็ชื่อเป็น Godzilla สองพัน เออ แต่มันปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านั่นแหละ แต่แค่ชื่อเรื่องมันเป็น สองพัน โอเคครับ เรามาดูที่ตัวนี้ดีกว่า อืม รายละเอียดก็อย่างว่าแหละ Godzilla ยุคมิเลเนียมน่ะ มันก็ดีไซน์ก็คล้ายๆกัน ตรงแผงหลังนี่คือจุดเด่นมาเลย เออ Godzilla นี่เวลาขายนี่ขายที่รูปร่างกับแผงหลังนะเนี่ย เออ อืม ดูจากรายละเอียดแล้วก็ใช้ได้ครับ เหมือนเซตอื่นๆที่ผ่านมา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla สองพัน นะครับ หรือว่า Godzilla สองพันหนึ่ง นั่นเองครับ ก็ถ้าจะพูดเอาง่ายๆก็คิดว่าเป็น Godzilla สองพัน แล้วกัน เออ เพราะมันสร้างในปีนั้นน่ะ โอเคครับ รายละเอียดโดยรอบนี่ถือว่าใช้ได้เลย ใช้คำว่ายอดยอดเยี่ยมเลยก็ได้ เออ ในระดับกาชาปองแล้วถือว่าดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ เจ้า Megaguirus ครับ เออ ก็อันนี้จะเป็นร่างที่มันวิวัฒนาการแล้ว มันจริงๆมันมีอีกร่างหนึ่ง เป็นร่างตัวอ่อน ก็คือมันตัวนี้มันเป็นแมงป่อนั่นแหละ เออ นี่เป็นร่างวิวัฒนาการของมัน อืม เป็นแมงปอที่ดุดันมาก เออ ก็การลงสีอะไรก็ใช้ได้ครับ เออ จริงๆผมก็บอกใช้ได้ทุกตัวแหละ อย่างว่าแหละมันเป็นกาชาปอง อืม ชื่อ เนี่ยแต่เวลาตั้งเนี่ย มันจะติดไปอย่างเงี้ยเออแต่คือผมมีฐานพอดีไงมันก็เลยตั้งมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เลยจะออกมาสวยอยู่เออ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้าเมกากีรัสตัวนี้นะครับก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น คู่ปรับของก็อดซิลล่าตัวเมื่อกี้เลยครับเออ เป็นแมงมันเป็นแมงปอนะเออพอตัวอ่อนมันก็คล้ายแมงปออยู่ แล้วมาล่างนี้ก็ออก แนวแนวคล้ายแมงปออยู่เหมือนกันเออแต่มีที่หนีบ แมงปอนี่ไม่มีที่หนีบนะอย่างว่าแหละเป็นสัตว์ประหลาดนะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าสองตัวนี้นะครับ เป็นเบต้าร่างหนอนกับ Mothra ร่างหนอนนะครับก็คือ จริงๆแล้วไอ้สองตัวนี้นี่มันเป็น เขาเรียกเป็นชุดเดียวกันเลยนะเออ เซตนี้มันมีหกตัวแหละ แต่จริงๆมันมีเจ็ดแต่ไอ้สองตัวนี้มันนับรวมเป็นหนึ่ง เออ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ อืม คือปกติไอ้เจ้าเบต้าร่างหนอนเนี่ย ในหนังตัวมันใหญ่กว่ามอธราอยู่แล้วนะ ตัวมันนี่เกือบเท่าๆก็อดซิลล่าเลยเออ ตอนสู้กันใต้น้ำนี่เห็นได้ชัดเลย อืม ดูสิให้ดูหน้าชัดๆหน่อย อืม ก็การลงสีก็ดีครับ ส่วน Mothra ก็ไม่ค่อยมีสีอะไรเยอะอยู่แล้ว อืม ตัวเล็กมากไม่แปลกที่นับรวมกันเป็นชิ้นเดียวกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า เบรธาแล้วก็ Mothra ร่างหนอนนะครับ ก็ เจ้าเบธานี่ปรากฏตัวในภาคก็อดซิลล่าปะทะ Mothra เป็นของยุคเฮเซนะครับ ตอนแรกก็สู้กันกับ Mothra หรอกพอหลังๆแล้ว เจ้า Mothra นี่ไปช่วยเบทรามาก็เลย กลายเป็นร่วมมือกันสู้กับก็อดซิลล่าเออก็อดซิลล่าเลยกลายเป็นตัวร้ายไปเลยภาคนั้น โอเคครับเดี๋ยว เราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับตัวต่อมาก็จะเป็น Oxygen Destoroyah เป็นร่างมวลของมันนะครับก็คือเป็นร่างสภาวะขั้นที่สอง ก่อนที่จะเป็นขั้นที่สามแล้วก็ขั้นโตเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง วิ่งมีตรงนี้ด้วยเหมือนปูเลย เออ อืม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นจาก ผลของ Oxygen Destroyer ใน Godzilla ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นั่นเองครับ เออ Godzilla ตัวแรกอะ ที่ด็อกเตอร์เซริสวาเขายอมปลีชีพตัวเอง เออ เพื่อจะฆ่า Godzilla แล้วก็ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ย ก็มีไอ้เจ้าตัวเนี้ยปรากฏตัวมาเป็นผล ที่ตามมาจากการใช้ Oxygen Destroyer นั่นเองครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Oxygen Destroyer สภาวะที่สองนะครับ ก็ อืม ลงสีก็ใกล้เคียงเลยทีเดียว เออ อันนี้ บอกยาก ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร แต่มันมีกล้ามด้วยนะ เออ มีขาเหมือนปูเลย คล้ายๆกับปู แต่มันบินได้ ปูมันบินไม่ได้สิ ร่างที่สี่มันจะบินได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชม ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น King Ghidorah ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ อืม ออกมา หลายตอนมาก ใน Godzilla พวก ยุคโชวะพวกนี้ เออ ส่วนใหญ่จะเป็นบอสเลย เป็นบอสเลยแหละ ออกมา ให้พวกเรา พวกพ้องของ Godzilla แล้วก็ Godzilla นั้น มารุมอัดในตอนท้ายนะครับ เออ เป็นตัวที่ top top เลยแหละ ของพวกร้ายเนี่ย ออกมาบ่อยมาก ออกมาบ่อยจนแบบยุคเฮเซก็ยังมา ยุค มิเลเนียนก็ยังมา เออ มอนเตอร์เวิร์สก็มานะ อืม ก็รายละเอียดจะเป็นอย่างเงี้ยหลักๆ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า King Ghidorah ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ อือหือ ก็ สีทองเลย เออ อย่างว่ามัน จุดเด่นมันคือสีทองเลยนะ แล้วก็มีสามหัวตัวเนี้ย เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับ คู่ปรับหมายเลขหนึ่งเลย เออ ออกมาบ่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็คือ ตัวนี้เลยครับ มนุษย์ต่างดาว X นะครับ หรือว่าชื่อตอนที่ เธออยู่บนโลกมนุษย์นั่นคือ ชื่อเขาคือนามิคาวะนะครับ เออ เขาปลอมตัวมาอยู่บนโลกทำไมนั้น เดี๋ยวไปชมกันได้ในหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจริงๆมันจะต้องแถมอันนี้มาให้นะ เออ ถ้าใครได้มาแล้วไม่มีไอ้ที่วางขั้นตรงขาเนี่ยคือได้มาไม่ครบนะ เออ มันเอาไว้วางเวลายืนไง เพราะว่ามันยืนเองแล้วมันจะล้ม ตัวเนี้ยค่อนข้างยืนยาก ถ้าไม่ใช้ฐานเนี่ย โอ้โห จริงเลยเห็นไหม เออ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรอบกันครับ อืม ก็ไม่ได้ต่างจากในหนังเท่าไหร่ ใช้ได้เลยตัวเนี้ย เออ แต่แปลกนะ แบบเซตนี้มามี มีเอเลี่ยนด้วย เออ หรือว่ามันเป็นแบบพวกเหมือนสัตว์ประหลาดก็เลยแบบ เอามาอยู่ในเซตนี้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันเลยครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของมนุษย์ต่างดาว X หรือว่าคุณนามิคาวะนะครับ ก็คือมนุษย์ต่างดาว X เนี่ยจะอยู่คู่กับเจ้าคิงกิโดล่าครับ ก็คือถ้ามีเจ้าคิงกิโดล่าภาคไหนเนี่ย ต้องมีมนุษย์ต่างดาวมาแจมแน่นอน เออ หลักๆแล้ว จะเป็นคนคอยควบคุมคิงกิโดล่าเพื่อที่จะยึดโลกนะครับ อืม โอเคครับ รายละเอียดโดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถือว่าทำมันได้ดีเลยตัวนี้ เออ แปลกดี ครับ และนี่ก็คือ HG Godzilla หรือกาชาปอง ก็อดซิลล่า ชุดที่เจ็ดนะครับ ก็ฝากผลงานชุดต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่